สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแล้วกับช่องคุณเกมสมุนไพรไทยนะคุณผู้ชมวันนี้เรามาเสนอเป็น ผลของมะขามป้อมนะหลายๆคนนิยมรับประทานกันเป็นจำนวนมากเลยนะและมีสรรพคุณทางสมุนไพรค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะกับผลมะขามป้อมนะคุณผู้ชมลักษณะนี้นะผมซื้อมานะคุณผู้ชมหนึ่งถุงนั่นเอง ประมาณเออเต็มถุงนะแต่ว่าตอนนี้ผมทยอยกินก็เลยเหลือน้อยหนึ่งนะเหลือประมาณนี้เนาะ ลักษณะเม็ดของเขาจะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมนี่เลย เป็นสมุนไพรอย่างดีเลยนะใครที่มีอาการเจ็บคอแก้ไอนะขับเสมหะได้ตัวนี้ แน่นอนนะครับผมช่วยได้แน่นอนเนาะกับผลมะขามป้อมนะครับ มะขามป้อมนะเขาจะนิยมนำมาแปรรูปหลายๆอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นยาแก้ไอนะคุณผู้ชม นี่ครับ เป็นต้นเนาะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณของเขากันเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะสรรพคุณของมะขามป้อมนะท่านผู้ชม มะขามป้อมนะใช้เป็นยาแก้ไอนะโดยการใช้ผลสดประมาณสามสิบผลนะนำมาคั้นเอาน้ำนะท่านผู้ชมหรือต้มทั้งผลเลยนะคุณผู้ชมใช้ดื่มนะซึ่งมีสรรพคุณช่วยแก้หวัดนะครับผมแก้อาการไอและละลายเสมหะได้นะคุณผู้ชมมะขามป้อมนะใช้รับประทานนะผมมีสรรพคุณช่วยบำรุงและรักษาสายตานะท่านผู้ชมช่วย บำรุงประสาทนะและสมองได้เป็นอย่างดีนะครับคุณผู้ชม ช่วยบำรุงร่างกายได้แน่นอนนะส่วนเม็ดมะขามป้อมนะฮะท่านผู้ชมเมล็ดของเขานำมาตากแดดให้แห้งนะฮะแล้วนำมาบดเป็นผงนะครับชงเป็นชาดื่มนะมีสรรพคุณช่วยรักษาโรคหอบโรคหืดนะคุณผู้ชม รักษา หลอดลมอักเสบได้และคลื่นไส้อาเจียนนะใครที่มีอาการอาเจียนนะตัวนี้จะสามารถช่วยได้นะครับคุณผู้ชมเมล็ดของเขาเนาะอ่าส่วนเปลือกของเขานะครับผมเปลือกของต้นมะขามป้อมนะครับใช้รักษาแผลได้นะครับแก้อาการฟกช้ำได้โดยการนำเปลือกต้นนะครับผมนำมาตากแดดให้แห้งนะแล้วนำมาบดเป็นผงนะแล้วนำมาโรยบริเวณที่เป็นแผลนะท่านผู้ชมก็จะช่วยทำให้แผลนั้นหายได้เร็วขึ้นนะคุณผู้ชม ส่วนมากนะฮะมะขามป้อมนะจะนิยมนำมารับประทานสดนะคุณผู้ชมเพื่อทำให้สดชื่นชุ่มคอนะแก้อาการไอและกระหายได้นั่นเองนะนี่ก็คือสรรพคุณของเอ่อผลมะขามป้อมนะก็ของดีอย่างนี้ควรหาปลูกติดบ้านไว้นะครับผมหรือจะซื้อมาเก็บไว้รับประทานในเวลาว่างก็ได้นะฮะมะขามป้อมนะสรรพคุณที่ดีอย่างนี้ไม่ควรพลาดเลยกับใครหลายๆคนนะครับผม รสชาติค่อนข้างที่จะเปรี้ยวพอสมควรเนาะนี่นะแต่สรรพคุณนั้นดีและเด่นมากๆด้วยนะโดยเฉพาะแก้อาการไอนะคุณผู้ชมขับเสมหะละลายเสมหะได้เป็นอย่างดีนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยเนาะกับสมุนไพรนะผมดีๆของเราเนาะกับมะขามป้อมของเรานะครับผมไม่ควรพลาดเลยนะฮะ ก็นะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับสมุนไพรนะครับผมมะขามป้อมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ